สวัสดีค่ะ พบกับเซลแจนคนเดิมเพิ่มพูนคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้นะคะน้องแจนก็ได้มีโอกาสนะคะ ไปส่งมอบรถนะคะ เจ้า Honda Civic นะคะ ปลายทางที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับบรรยากาศการส่งมอบรถกันนะคะ ซื้อรถกับน้องแจนหรือทางเพิ่มพูนคาร์เซ็นเตอร์ชุมพรนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ซื้อกับเราได้ค่ะ
Lily, tú estás calling, tú estás texting, actuando como mi bestie. No puedo negar que tú te ves interesting, tú te ves interesting. Baby, mm, más que quieres de mí, mm, 'cause you know I can't help it. Yo quiero más de ti, yo quiero repetir. Los tengo bobos en el club, haciendo filas detrás. Pa' mí ellos están de más, más que tú no quiero nada. Quiero que estemos in touch, touch me por debajo, debajo de la mesa like we Luis me and Mariah, yeah, yeah. Pon tu foco, foco, foco en mí, mientras yo me enfoco, foco, foco en ti. Yo no soy el postre, baby, soy el homie. No te demores, pon tu foco en mí. Ya pon tu foco, foco, foco en mí, mientras yo me enfoco, foco, foco en ti. Yo no soy el postre, baby, soy el homie. No te demores, pon tu foco, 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 foco en mí. Me, en mí, me, en mí. Yeah, yeah. Ya no te demores, pon tu foco en mí. Yo sé que me veo dangerous. Modo so adventurous. Hi, I'm the sweetest, soy la más flavor.
และตอนนี้นะคะน้องแจนนะคะก็อยู่กับคุณลูกค้าที่อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝนตกชุ่มฉ่ำมากอากาศดีมากเลยค่ะวันนี้มาพร้อมสายฝนเนาะ
ใช
ตอนนี้นะคะอยู่หน้าบ้านลูกค้ามาสอบถามพี่มนกับพี่
่ ติ่ง
พี่อะไรคะ
ชื่อติ่งค่ะชื่อติ่ง
อ๋อพี่ติ่งพี่ติ่งนะคะคุณรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ค่ะ เอ่อตื่นเต้นเพราะเป็นรถคันแรกในชีวิต
ค่ะ แล้วการบริการเป็นยังไงบ้างคะจากน้องแจน
บริการแบบดีเยี่ยมมากอยู่ต่างจังหวัดก็ดูแลดีมาก แจ้งทุกขั้นตอนมาส่งถึงที่ชอบมากค่ะ happy มาก
แล้วทำไมถึงได้เอ่อเลือกซื้อเป็นรถคันนี้แล้วเหตุผลอะไรถึงเจอรถคันนี้ได้ค่ะพี่มน
เออพี่แค่ช่วงนี้ฝนมันตกแล้วพี่รู้สึกเอ้ยฉันควรจะต้องมีรถแล้วไหม <laughs> แล้วก็เมื่อประมาณเกือบเกือบสองปีก่อนนะคะ
ค่ะ
ไปบ้านแม่ที่ชุมพรก็เลยเคยไปดูรถไว้กับน้องแจนนี่แหละค่ะก็ประทับใจตั้งแต่ตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคิดว่าถ้าจะซื้อรถสักคันก็ต้องซื้อกับน้องแจน
อืมโอเค น่ารักมากเลยค่ะ ก็คือเป็นคุณลูกค้าที่ได้ทำการไปดูรถเมื่อหลายปีที่แล้วประมาณ สอง ปี แล้วก็ตัดสินใจเลือกซื้อเก็บเงินคันนี้นะคะ จบสดเลยนะคะ พร้อมโอนเล่มทะเบียนได้รับเล่มรถเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รถก็สวยๆของแถมเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ happy มากค่ะ
ได้อะไรบ้างคะพี่มนต์
เออเปลี่ยนล้อไทยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องขัดเงาล้อโอ้ happy มาก
โอนเล่มอะไรพร้อมเลยใช่
ชอบโอนเล่มใช่เติมน้ำมันฟรีเต็มถังด้วยค่ะ
โอเค น้องแจนนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่มนต์แล้วก็แฟนพี่มนต์มากๆเลยที่นึกถึงกันนะคะ น้องแจนขอให้รถคันนี้นะคะ ช่วยหนุนนำธุรกิจเจริญรุ่งเรือง ขับขี่ปลอดภัยทุก ๆ เส้นทางนะคะ ยังไงโอกาสต่อุไปก็ดูแลกันอีกนะคะโอเค
สาธ ได้ค่ะ
มีอะไรฝากคนที่สนใจรถไหม
สนใจจะเลือกซื้อรถสักคันนะคะที่เหมือนเพิ่มพูนคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ
เพิ่มพูน โอเค ของทางเรานะคะก็มีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ แล้วก็บริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านแบบนี้นะคะ ใครสนใจรถมือสองคุณภาพดีอย่าลืมกันติดตามได้ที่ทางเพจเพิ่มพูนคาร์เซ็นเตอร์ชุมพรนะคะสำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Love,
โอเค
cream of the crop, straight to the top, you know how I'm coming, yeah. Cream of the crop, straight to the top, you know how I'm, yeah. Cream of the crop, straight to the top, you know how I'm coming, yeah, yeah. Cream of the crop, straight to the, huh, yeah, run it, ayy. Foot on their neck, I need a check, I need a ton, I need a Brinks truck, backing it up, she backing it up. Diamonds and trinkets, falling in love, calling your bluff. What do you need? Said all of the above. What do you dream of? Call it a drug, call it a dub. I need that ring like calling the plug. This ain't that run of the mill, she playing D'Angelo, how does it feel? Huh? This ain't that do what you feel. I do what I gotta do so I can chill.